สวัสดีค่ะนักเรียน ในคาบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาต่อจากครั้งที่แล้วเลย ก็คือเรื่องเดียวกันเลยนะคะ คือการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์เนาะ อ่ะ วันนี้ครูพาทำตัวอย่างไม่กี่ตัวอย่างเอง มาดูตัวอย่างแรกกันดีกว่า ตัวอย่างที่หนึ่ง ปลากระพงสองกิโลกรัม ราคาห้าร้อยบาท ปลากระพงหนึ่งกิโลกรัม ราคาเท่าใด ก่อนอื่นเลยมาดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยถามอะไร โจทย์ถามอะไรคะข้อนี้ ถามว่าปลากระพงหนึ่งกิโลกรัมจะมีราคาเท่าใดใช่ไหม แล้วโจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอกมาว่าปลากระพงสองกิโลกรัมเนี่ยราคาห้าร้อยบาท อ่า ดูโจทย์ดูจากโจทย์เนี่ย จำนวนมันน้อยลงหรือมากขึ้นคะ มันน้อยลง น้อยลงเราต้องเอามาทำอะไรนะ คูณหรือหารนะ เอามาหารนั่นเอง ครูจะพาแสดงวิธีทำกัน มา เริ่มเลย บรรทัดแรกเขียนว่า ปลากระพง สอง กิโลกรัม ราคา ห้าร้อย บาท แล้วปลากระพง หนึ่ง กิโลกรัม จะราคาเท่าไหร่คะ ต้องทำยังไง ก็คือเอาห้าร้อยหารด้วยสองถูกไหม จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะข้อนี้ สองร้อยห้าสิบ ก็คือครึ่งหนึ่งของห้าร้อยใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้น ปลากระพง หนึ่ง กิโลกรัม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ ตัวอย่างที่สองนะ จินดานำข้าวหอมมะลิ สองพัน กรัม บรรจุถุง ถุงละเท่าๆกัน ได้สี่ถุง ข้าวหอมมะลิเนี่ยหนักถุงละกี่กรัม ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำอะไรกันก่อนคะ เราต้องวิเคราะห์โจทย์กันก่อน โจทย์ถามว่าอะไรคะข้อนี้ ถามว่าข้าวหอมมะลิหนักถุงละกี่กรัม แล้วโจทย์บอกอะไรมาคะ ก็คือจินดานำข้าวหอมมะลิ สองพัน กรัม บรรจุถุงถุงละเท่าๆกันได้สี่ถุง อ่ะ จำนวนถุงมันน้อยลงไหมนักเรียน โจทย์มันให้มาสี่ถุง แต่มันต้องการถามราคา ถามถามจำนวนน้ำหนักก็คือถุงเดียวใช่ไหมคะ แสดงว่ามันจำนวนน้อยลง ถ้าน้อยลงเราต้องเอามาทำอะไรคะ เอามาหารนั่นเอง มา มาแสดงวิธีทำกัน บรรทัดแรกเลย จินดานำข้าวหอมมะลิ สองพัน กรัม บรรทัดต่อมา บรรจุถุง ถุงละเท่าๆกัน ได้ สี่ ถุง ข้าวหอมมะลิหนักถุงละ ข้าวหอมมะลิหนักถุงละ เราต้องเอามาทำอะไรกันคะ สองพัน กับสี่เนี่ย เอามาหาร เขียน สองพัน หาร สี่ ได้คำตอบเป็น ห้าร้อย มีหน่วยเป็นอะไรคะข้อนี้ มันถามว่า มันถามเป็นกรัม เราก็ต้องตอบเป็นกรัม ดังนั้น ข้าวหอมมะลิ หนักถุงละ ห้าร้อย กรัม ข้อนี้ตอบ ห้าร้อย กรัมนั่นเองค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกัน บทเรียนวันนี้นะคะ สรุปได้ว่า บัญญัติไตรยางศ์เป็นวิธีคำนวณอย่างหนึ่งที่ใช้สัดส่วนความสัมพันธ์ของเลขสามจำนวน โดยนำตัวเลขที่หนึ่งและสองมาคูณหรือมาหารเพื่อเทียบหาสัดส่วนหนึ่งหน่วย แล้วจึงนำไปคูณหรือหารกับตัวเลขจำนวนที่สาม เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ และโจทย์ปัญหาการคูณและการหารที่แสดงความสัมพันธ์ของจำนวนสามจำนวน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวกันสองจำนวน และเป็นสิ่งเดียวกันกับที่โจทย์ถามอีกหนึ่งจำนวน อาจใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการหาคำตอบได้ ยากไหมคะวันนี้ ไม่ยากเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกับคลิปที่แล้วที่ครูให้ดูใช่ไหมคะ มาดูการบ้านกัน การบ้านของคลิปนี้ของวันนี้นะคะ ก็คือแบบฝึกหัด สี่จุดสอง ที่เหลือทั้งหมดเลย ก็คือตั้งแต่ข้อหนึ่งใหญ่ก็คือจะเหลือ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อสองใหญ่อีก สี่ ข้อย่อย อ่า สำหรับอาทิตย์นี้มีการบ้านแค่ สอง แบบฝึกหัดนะคะ คือแบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง ก็คือคลิปแรกเลย กับแบบฝึกหัด สี่จุดสอง ก็คือ สอง คลิป นี้ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ